สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลง เลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับระยะยาว เดินมาก็ ประมาณ100งวด70งวด80งวด นะครับ อยู่ประมาณนั้นเป็นสูตร7ตัวนะครับ กับสูตร8ตัวนะครับ ใครไม่ชอบก็ กดออกได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบสูตรแบบนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ลงหลัก10บนระยะยาวไว้ให้แล้วนะครับถูกต่อเนื่องมา4งวดรวดเลย120กว่า125งวดเดินมา คลิปที่แล้ว3สูตรนี้นะครับผมลงไป3สูตร มีสูตรหลุด1สูตรนะครับผมเลยเอาสูตรใหม่มาลงให้อีก2สูตรเป็น4สูตรเลยครับงวดนี้ ถ้าใครจำกันได้นะครับวิดีโอที่แล้ววิดีโอคลิปที่ผมลงชุดเนี้ยผมได้บอกไปแล้วว่าสูตรเนี้ย สูตรที่1และสูตรที่2ก่อนที่ผมจะมาลงนะผมใช้อยู่ประมาณ6งวดนะครับ เอาไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆนะครับงวดที่แล้วผมเพิ่งเอามาลงให้ก็เดินปกติครับคือเข้าเลข3นะครับ ส่วนสูตรที่2ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่าผมได้ใช้มาก่อนลงก็ประมาณ6งวดเหมือนกันนะครับ ก็พอมาลงก็เข้าอีกนะครับสูตรนี้เป็นสูตร8ตัวนะครับสูตรที่1เป็นสูตรที่2เป็นสูตร7ตัวสูตรที่1 8ตัว อันนี้ก็ถ้าพูดไปก็คือ7งวดแล้วนะครับงวดนี้ แต่ผมเพิ่งมาลงช่องเมื่องวดที่แล้วนะครับ ส่วนสูตรที่3นะครับซึ่งผมลงช่องมาเป็นงวดที่4นะครับงวดที่แล้วเนี่ย ซึ่งก็เดินต่อเนื่องมา3งวดรวด นะครับเขาหลุดงวดที่เนี่ยงวดที่ผ่านมาที่ออก563เนี่ย เขาหลุดผมก็เลยเอาออกนะครับผมจะเอาสูตรใหม่มาลงให้อีก2สูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรประมาณ7ตัวกับ8ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น2สูตรเก่านะครับ2สูตรนี้ ที่ผมใช้มาก็ยังเดินต่อผมก็จะลงต่อ2สูตรนี้นะครับ แล้วบวกสูตรใหม่ ครับ วิธีการทำนะครับสูตรที่1ก่อนสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ครับใช้หลักแสน1ครั้งหลัก10 4ครั้งหลัก10ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่ หลักร้อยหน้าที่2 3ครั้ง หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งบวก7ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะผมได้บวกไว้ข้างบนหมดแล้วนะ3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก0ได้8 8บวก4ได้2 2บวก7ได้9ได้9นะครับ9บวก1นะครับต่อมาถัดมา9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2นะครับตัวที่3ตัวที่4 1บวก2นะครับได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะครับ ผลออกก็คือ0 4 1นะครับได้เลข1เป็นเลขหลักหน่วยนะครับซึ่งสืบต่อเนื่องมาจนงวดล่าสุดที่ให้ไปก็คือ7 8 9 1 2 3 4 5ได้เลข3นะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน1ครั้งแล้วก็หลัก10หน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 8ครั้ง หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลัก10ท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งแล้วก็บวก6ค่าคงที่6กับ7ได้3 3กับ3ได้6 6กับ8ได้4 4กับ4ได้8 8กับ4ได้2 2กับ1ได้3 3บวก6ได้9นะครับ9บวก2ตัวแรกนะครับได้1 1บวก1ได้2 2บวก2อีกได้4 4บวก1ได้5บวก1ได้6นะครับบวก1ได้7เป็นเลข7ตัวนะ ก็คือผลออก0 4 1ได้1นะครับเมื่อที่ผ่านมา ได้7 9 0 2 3 4 5ก็คือได้3หลักหน่วยนะครับ2สูตรนี้ยังเดินต่อนะครับ นับระยะก็ประมาณ7งวดนะครับอยู่ที่ผม ลงช่องไป งวดนี้จะเป็นวันที่2นะครับ เดี๋ยวลองมาดูสูตรใหม่กันเลยนะครับ สูตรใหม่อันนี้ก็คือสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ วิธีการทำนะครับหลักหน่วยบนสูตรที่3นะครับก็คือใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักสิบ1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่1 2ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งและหลักหน่วยท้ายที่2 2ครั้ง0บวก5ได้5 5บวก9ได้4 4บวก0ได้4 4บวก4ได้8 8บวก4ได้2 2บวก1ได้3 3บวก0ได้3 3บวก0ก็ได้3อีกผลลัพธ์คือได้3นะครับตัวนี้บวกแบบเรียงตัวกันเลยนะ ก็คือ3 4 5 6 7 8 9นะครับก็ผลออก5 9 3ก็คือได้3หลักหน่วย ถัดมาก็คือได้4หลักหน่วยถัดมาก็คือได้3หลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดล่าสุด ก็ได้เลข3หลักหน่วยนะครับผลออก5 6 3ต่อมางวดที่ หน่วยบนสูตรที่4นะครับ สูตรที่ 4 สูตรนี้ ผมก็ใช้อยู่มาประมาณหลัก 3-4 งวดแล้วเหมือนกันนะครับ สูตรเนี้ยก็เอามาลงดูอีกว่าจะเดินต่อแบบปกติหรือไม่นะครับไม่มีผมไม่ทราบได้ วิธีการทำนะก็ใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลักสิบหน้าท้าย2ตัว1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลักสิบหน้าที่2 3ครั้ง หลักหน่วย หน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก7ค่าคงที่2บวก0ได้2 2บวก6ได้8 8บวก9ได้7 7บวก0ได้7 7บวก6ได้3 3บวก8ได้1 1บวก5ได้6 6บวก4ได้0 2บวก7ได้9 9บวก7ได้6 6บวก0ได้6 6บวก7ได้3นะครับได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 3 4 5 7 8 9 0 1เป็นเลข8ตัวนะครับ ผลออก5 9 3ได้3หลักหน่วย ถัดมาได้4หลักหน่วยถัดมาก็ได้3หลักหน่วยครับต่อเนื่องมาเป็นงวดที่76 76ได้2 3 4 6 7 8 9 0งวดที่ผ่านมา6 5 6 3ได้3หลักหน่วยนะ โอเคทั้ง4สูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันวันนี้ว่าทั้ง4สูตรชนกันจะได้เลขอะไรเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มกันเลยนะครับ สูตรที่1อยู่ข้างล่างนะครับผมเขียนไว้ข้างล่าง สูตรที่2ข้างล่าง3 4อยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะมาจับชุดกับเลขเด่นหลัก10ด้วยนะครับซึ่งเดินติดต่อกันมา4งวดรวดแล้วที่ผมลงช่องถูก4งวดติดเลย ถ้าใครยังไม่ดูก็ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ เราสามารถเลือกชมคลิปย้อนหลังได้นะถ้ากดติดตามมันจะเลือกชมคลิปที่เราชอบได้ว่าเราชอบสูตรไหนยังไงนะครับมันเลือกได้ถ้ากดติดตามไปแล้วนะ เริ่มกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากสูตรที่1สูตรนี้ก่อนนะ สูตรที่1นะครับบวกกันเลยตัวเลขที่บวกกันเนี่ยเขียนไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือ7นะครับบวก4ได้1 1บวก3 7บวก4ได้1 1บวก3ได้4 4บวก5ได้9 9บวก7ได้6 6บวก4ได้0 0บวก7ได้7นะครับได้7นะครับอีกรอบหนึ่ง7กับ4ได้1 1กับ3ได้4 4กับ9 4กับ5ได้9 9กับ7ได้6 6กับ4ได้0 0บวก7ได้7นะครับ สูตรที่1ได้7 นี่ ตัวเล็กแดงละ นะ7 7บวก1ได้8 8บวก1ก็ได้9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 3 4 5เป็น8ตัวนะครับสูตรที่1 7 8 9 1 2 3 4 5นะครับสูตรที่1ตัวเลขเดิมกับสูตรกับงวดที่แล้วนะครับ ต่อมาสูตรที่2ครับ สูตรที่2 4บวก7ได้1 1บวก9ได้0 6บวก4ได้0 0บวก7ได้7 7บวก6ได้3อีกรอบนะ4กับ7ได้1 1กับ9ได้0 6กับ4ได้0 0กับ7ได้7 7กับ6ได้3นะครับ ถูกต้องนะ3บวก2ก็ได้5ตัวแรก5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 0 1ตัวนี้เป็น7ตัวนะครับสูตรที่2ก็คือได้3 5 6 8 9 0 1ครับ9 0 1โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรที่3ต่อ สูตรที่3นะครับ5กับ7ได้2 2กับ6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ8ได้6 6กับ4ได้0 4กับ3ได้7 7กับ8ได้5นะครับได้5อีกรอบนะ5กับ7ได้2 2กับ6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ8ได้6 6กับ4ได้0 4กับ3ได้7 7กับ8ได้5ถูกต้องครับ ตัวนี้ก็เรียงตัวนะครับ5 6 7 8 9 0 1บวกแบบเรียงตัวเลยครับตัวนี้7ตัว ต่อมาสูตรที่4สูตรที่4ก็คือ7บวก5ได้2 2กับ5ได้7 7กับ6ได้3 3กับ6ได้9 9กับ3ได้2 2กับ5ได้7 7กับ5ได้2 2กับ8ได้0 6กับ7ได้3 3กับ7ได้0 3กับ7ก็ได้0อีกรอบนะ ได้0 7กับ5ได้2 2กับ5ได้7 7กับ6ได้3 3กับ6ได้9 9กับ3ได้2 2กับ5ได้7 7กับ5ได้2 2กับ8ได้0 6กับ7ได้3 3กับ7ได้0 3กับ7ได้0ถูกต้องครับ ได้0บวก1บวก1บวก2ได้4จากนั้นก็5 6 7 8 5 6 7 8 9 0 1สูตรที่3ก่อนนะสูตรที่3 5 6 7 8 9 0 1สูตรที่4นะครับได้0 1 2 4 5 6 7 8โอเคนะครับครบทั้ง4สูตรเดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันดูนะ ดูว่าชนกันวันนี้ได้อะไรนะ5นะครับ5 1สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรนะครับ5มี4สูตรนะครับ1 2 3 4 6 1 2 6มี3สูตร7 1 2 3 7มี3สูตร8 1 2 3 4 8มี4สูตรต่อมา9 1 2 9มี3สูตร0 1 2 3 0มี3สูตร1 1 2 3 4 1มี4สูตรนะครับ ชนกัน3ตัวนะครับ หลักหน่วยบนชนเด่น3ตัวนะครับ ชนเด่นกันที่581หรือ158นะครับ นะครับชนกัน3ตัว158นะครับเดี๋ยวเรามาจับชุดเลยนะครับ2ตัวบนตรงนะครับ 58นะครับ หลัก10ก็คือ90123นะครับ เดินมายาวพอสมควรเลย วันนี้จะเป็นงวดที่5หรือไม่ครับที่ถูกต่อเนื่องกัน งวดที่126ก็มี91 95 98นะครับไล่เรียงกันเลยนะครับเอาหลัก10ขึ้นหน้าไว้ก่อนนะ2ตัวบนตรงนะครับ ก็คือ91 95 98 01 05 08นะครับ15 11 15 18 21 25 28 31 35 38นี่คือชุด2ตัวบนตรงนะครับถ้าสูตรทั้งหลักหน่วยและหลักสิบไม่มีสูตรใดหลุดนะ ถ้ามันเดินปกติเหมือนที่ผ่านมานะ มันก็จะได้ประมาณ15ชุดตรง เดี๋ยวผมจะลงหลัก10หน่วยบนนะครับซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต่อเนื่องมา 3-4 งวดแล้วเหมือนกันนะครับเกือบประมาณ10สูตรน่าจะได้นะครับที่ผมลงช่องไปงวดที่แล้วก็ รู้สึกว่าหลัก10หน่วยนี้จะหลุดไปแค่สูตรเดียวนะครับ10หน่วยบนผมลงไปประมาณ10ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ10กว่าสูตรนะ10สูตร นะครับ รู้สึกว่าจะหลุดแค่งวดเดียวนะจะหลุดแค่สูตรเดียวนะเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ถ้าใครต้องการกดดูย้อนหลังก็ลองกดติดตามจะเลือกดูได้ง่ายนะครับผมถึงบอกว่าถ้ากดติดตามเราเลือกชมได้ง่ายเลยว่าเราจะเลือกชมคลิปวิดีโอไหนนะครับ แต่ถ้าไม่กดติดตามเนี่ยก็คือต้องค้นหากันเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ